นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมถวายความเคารพและขอโอกาสแม่พ่อครูบาอาจารย์ พระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอโอกาสขอน้อมถวายความเคารพพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป ขอโอกาสสหธรรมิกทุกรูปเจริญพรญาติโยม วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แรมสามค่ำเดือนสองปีมะเส็ง อาตมาภาพพระภิกษุณีจารุธัมมา มัคคปัญญา จะขอน้อมนำเอาพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ ห้าสิบ ข้อที่ สามสิบเจ็ด จตุกนิบาตอังคุตตรนิกาย ว่าด้วยเรื่อง ลักษณะของผู้สำรวมอินทรีย์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายนั้น เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ไม่รวบถือเอาทั้งหมดโดยนิมิต และไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆ โดยอนุพยัญชนะ อกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกษุภิกษุณีผู้ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ ภิกษุภิกษุณีเหล่านั้นก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาและถึงความสำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุภิกษุณีอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย พระสูตรว่าด้วยเรื่องลักษณะของผู้สำรวมอินทรีย์ อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ ห้าสิบ ข้อที่ สามสิบเจ็ด ก็มีโดยประการฉะนี้แล กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์เมตตาขยายความในพระสูตรว่าด้วยลักษณะของผู้สำรวมอินทรีย์ให้แจ่มแจ้งชัดเจนในเนื้อธรรมยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
โมทนา พวกเราตั้งสติไว้ในกาย เป็นคนเด็ดเดี่ยว นะหายใจเข้า เออนั่นแหละแต่มันต้องเด็ดเดี่ยวนิดหน่อยเพราะอะไรมันลากไว้ไอ้นิสัยเดิมๆไอ้ขเนออกนอกตัวนะโอ้โหมันชำนาญเป็นที่เดิมของมันไง นี่เราก็เด็ดเดี่ยวซะหน่อยหายใจเข้ารู้สึกได้ว่าลมหายใจเข้า เวลาที่เรารู้ตัวพองมันจะไม่ซีเรียสเด้ มันจะผ่อนคลายสบายๆ ตั้งไว้ในภายในความหนาวความเย็นความร้อนความหิวความกระหายมันลากไปก็เลยต้องเด็ดเดี่ยวอยู่เรื่อย ภาวะที่เด็ดเดี่ยว ฟังดูเหมือนยากจริงๆก็แค่สนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นความตื่นรู้แบบพอเหมาะพอดี เป็นช่องพ้นทุกข์เราอยู่กับกอง บรรดาสารพัดสิ่งมาตลอดชีวิตละ นี่เราจะมาฝึกอยู่กับอันที่มันแจ้งตื่น ฝึกให้ได้นิสัย ก็แค่สนใจว่าลมกำลังตกกระทบเข้ากาย เป็นขณะขณะลมหายใจเด้ ไม่ใช่ลมพายุนะ หายใจเข้ารู้ชัดว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ชัดว่าหายใจออก ยังรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ รู้สึกตัวรู้สึกตัว มันเหม่อละเดี๋ยวมันก็ไปที่คิดละ แล้วก็รู้ตัวอยู่อย่างนี้นะก็ลมหายใจกำลังตกกระทบเข้ากาย อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยบ่อยๆทำให้ได้นิสัยเข้ามาบ่อยๆนะ รู้สึกได้ทีนี้มันสบายสักพักเดี๋ยวมันจะไปที่หมวดหลับซึมนะเพราะว่ามันเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน เพราะนั้นเราก็ค่อยตื่นมายืนตรงตื่นน่ะนะเอ้ยให้ตื่นหายใจเข้าลึกๆปรับจูนอีกหน่อย แล้วก็เริ่มรู้ลมปกติ ฝึกเขาเรื่อยๆจนเขามีที่ยืนใหม่ที่มันถูกต้องที่สะอาด นะที่มันแจ่มแจ้งในธรรมที่อยู่กับกัลยาณมิตรเนี่ย ที่ยืนใหม่ที่เต็มไปด้วยกัลยาณมิตรนะก็คือภาวะแห่งความตื่นรู้ ประกอบอยู่ด้วยธรรม นี่ก็เป็นพื้นฐานในการที่เราจะฝึก นี่จะ เนี่ยพระสูตรนี้พูดถึง ก็คนที่เขาอย่างอย่างอันนี้ก็คืออุปนิสัยของสมณะนะที่เขาสละเรือนออกมาแล้ว แต่ก็ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็โอเค แล้วก็ฝึกตามกำลังที่ว่ามันจะสำรวมเข้า ไม่รวบถือไม่แยกถือโดยนิมิตโดยอนุพยัญชนะคือ ก็ไม่เอามาเป็นนิมิตในใจถ้าเข้ามาเป็นนิมิตในใจแล้วอกุศลธรรมเจริญต้องละ ความเพ่งเล็ง กับความทุกข์ใจแห้งใจคับแค้นใจเหี่ยวใจฟู อะอะไรอีก อ่าซึม งอน โกรธอีเอียงเหรอเราบรรดาลบทั้งปวงสิ้นเนี่ย ถ้าเราเอาอะไรรวบถือหรือแยกถือแล้วเกิดเป็นกุศลธรรม ไม่พูดสุดไปอย่างนั้นละกันพูดเรื่องหมวดอกุศล เมื่อ รวบถือแล้วและแยกถือมันจิตมันชอบไปปรุงเป็นคนสัตว์อันนี้โน่นแล้วมัน ไปในทางตกต่ำทางอารมณ์หนัก ท่านให้ละ นี่เรียกว่าคนสำรวมอินทรีย์ไม่ใช่ทุกเรื่องตาไม่ต้องมองหูไม่ต้องได้ยินไม่ใช่อย่างนั้นนะ นะมองอะมองแล้วมันผ่านรู้อยู่ใช้อยู่ร่วมไม่มีปัญหาอะไร พอมันมันแตกสลายก็รู้จักว่าไม่ต้องไป สมมติมีสิ่งที่ชอบใจแตกขึ้นมาเสียขึ้นมาสมมติมันแตกหกแตก ก็เห็นอาการว่าใจนี่กำลัง เดินอ่าเดินกลับมาเห็นของแตกสมมติของหลักของชอบใจแตกอย่างนี้นะสมมติสมมติสมมติ แล้วก็เริ่มมองหา เริ่มเป็นนิมิตเฮ้ยใครวะ สมมติสมมติ อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันกำลังรวบถือแยกถือนี่ อารมณ์ใจที่เป็นแบบความเคืองใจความขัดใจอันเกิดจากความ รักความพอใจความอะไรก็แล้วแต่ ติดข้องเข้าไปแล้วเป็นนิมิตขึ้นมาจนเกิดความโกรธความขุ่นใจ อันดับแรกเราละซะก่อนในความโกรธความขุ่นใจความคับแค้นใจด้วยการเอ๊ะ สังเกตตัวเองโอ้เมื่อเราเข้าไป ที่ตรงนี้แล้วแล้วมันเกิดอยู่ๆก็จะมีศัตรูคู่มาศขึ้นมาแล้วแล้วจะไปหาจะไปคิดร้าย กับผู้คน ก็หรือสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีจิตสำรวมใจ นะคือคือมันจริงๆคนจะมาละอกุศลก็ต้องมีความ มีอุปนิสัยที่เราก็มีอย่างแค่ นับถือกันเกรงใจกันนี่ก็ก็ใช้ได้อยู่นะนะคือว่า หรืออะไรอีกอ่า น้อมถ่อมตนหรืออะไรคุณธรรมพวกนี้จะช่วยให้เรา ลดอกุศลฝ่ายหยาบที่มัน ละเกะละกะเต็มเนี่ยให้มันลดลงได้อยู่ นะนี่บางทีนี่ บางทีนี่เนี่ยอย่างในในพุทธศาสตร์เนี่ยในพุทธบริษัทเนี่ยภิกษุภิกษุณีวาสกวาสิกาก็มีปวารณากันและกันนะ เราจะมีประมาทเผลอพูดอะไรที่เราหยอกเล่นก็ดีเราพูด ไปเฉยๆก็ดีเราอะไรก็ดีแม้แต่พูดธรรมะนะ มันจะเคยกระทบกับใครเนาะ เพื่อกระทบกับเขาให้เขาเป็นทุกข์ชาติกันไรเราก็ขอขมากรรมและกันกันและกันอย่างเงี้ย เนี่ยคุณธรรม คือมันนุ่มมามันไม่ไปเพิ่มอกุศลเด้ เนี่ยมันเป็นเรื่องความระลึกถึงกันความเมตตาต่อกันความ ความเห็นซึ่งกันและกันว่าไม่อยากให้ทุกโทษเกิดขึ้น ในจิตในใจใครในพุทธบริษัทในพุทธเจ้าอะไรให้เจริญให้มีการภาวนาต่อกัน เออข้าพเจ้าอาจจะประมาทพลาดพลั้งพูดกายวาจาใจอันใดนี่ ให้เกิดความทุกข์ใจแก่ท่านบ้างข้าพเจ้าก็ขออภัย นะถ้ามีสมมติว่า นี่ผู้อ่อนน้อมถ่อมตนคุณธรรมในตั้งแล้วมันไม่ได้เพิ่มความเครียดเลยเด้ มันมีแต่ความนุ่มนวลประกอบเข้าไป แม้เราไม่ผิดเลยนะนี่คือว่าเราไม่เคยคิดว่าจะทำลายอะไร แต่ว่าเราคิดว่าใจของเขาเป็นดวงแก้วอย่างหนึ่ง นะเออถ้าเรารู้ว่าเขามีความทุกข์เพราะคำที่ เราพูดไปโดยไม่ทันได้ รู้ได้เห็นได้เข้าใจเราก็ ขอโทษได้ ถึงไม่ใช่เราพูดเขาเข้าใจผิดยังขอโทษได้เลย ขอให้จิตใจของเขามีความสุขเถอะ ขอให้เขาพ้นจากความขึงเครียดความ ถูกล้อมด้วยความทุกข์ เนี่ย ก็ทำได้นะในพระพุทธศาสตร์นี่คือหัวใจนี่มันไปแบบนี้มันก็เลยไม่ ไม่เอานิมิตฝ่ายอกุศลมาเป็นกำลังไง ความดำริเนี่ยขนาดแค่พื้นฐานว่าเออ เผลอประมาทอะไรเราจะพึง แก้ไขถึงไม่เผลอเรารู้ว่าเขามีทุกข์เราก็ยังอยากปรับให้เขามีความ สบายใจพ้นจากความทุกข์นะแม้เข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็ยังขอโทษได้ถ้าเขา ยังอยู่ในโหมดนั้นน่ะก็คิดดูว่า มันก็เป็นใจนิ่มใจสบายใจ เนี่ยคำว่าอ่อนน้อมความถ่อมตน มันลาบไปที่ดินเลย แบบไม่กูไม่ต้องเหลือ ลาบไปเลย สะดวกคล่องแคล่วมากถ้าเราทำอย่างนี้นะ แค่ระลึกว่าเออเราอย่าได้ทำลายใครๆในโลกเลย นะจิตใจของเราอย่าไป กายวาจาของเราก็จะโอ้โห ยิ่งทีนี้มันก็จะมาปรับโหมดละเอียดขึ้นเรื่อยๆถ้าสำรวมเงี้ยไอ้คิดคิดเบียดเบียนคิดฆ่าคิดทำลายคิดขึงเครียดโกรธแค้นหรือ ดีดหน้าดีดหลังมันก็จะค่อยๆคลายออกอยู่แล้วถ้าทรงตัวอย่างนี้นะ อันนี้ก็มาเรียนรู้อริยสัจ รู้สึกตัว อ๋อภาวะนี้ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยมันจะมาลำดับตัวนี้ จาก ต้นๆนี่คือ มันละมันบรรเทาบรรดา อัสมิมานะอะไรทั้งปวงสิ้นด้วยการมันไม่ได้ละได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็จิตใจมันคิดคิดในด้านที่ ไม่ประสงค์จะ ทำให้ใครเป็นทุกข์อย่างนี้นะมันก็สำรวมเข้ามาจุดหนึ่งละมันจะเป็นศีล นะผิดหรือไม่ผิดเราก็อ่อนน้อมได้ไม่มีปัญหาขอให้ชีวิตทั้งปวงจงมีความสุข แค่นี้แล้วเราก็มาเดินรู้สึกตัว มาต่อกับธรรมตัวนี้ โอ้โหสะดวกมันจะอ๋อนี่ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงภาวะขึงเครียดหรือภาวะร้อนใจคับแค้นใจแม้ความ รักความปรารถนาดีในแนวไหนก็ตามหรือแบบไหนมีอาการอะไรมีลักษณะธาตุชนิดนี้ เป็นรักชนิดนี้ธาตุชนิดนี้เป็นรักชนิดนี้มีภาวะอย่างนี้มันก็เกิดการละเอียดเรียนรู้ไม่ได้เอาผิดเอาถูกเด้ ไม่ต้องดีดเข้าดีดออกหรอกแค่รู้ตรงๆเนี่ย มันก็เกิดการคัดเฟ้นธรรม เรียนรู้ส่วนที่เป็นกุศล ส่วนที่เป็นอกุศลตามเป็นจริงเนี่ยมันจะสะดวกมากเลยนะมันจะเป็นลำดับเนี่ยจากเดิมที่เรา ประสงค์จะ ทำตนให้สะอาด แล้วก็ไม่ประสงค์ให้ผู้อื่นมีทุกข์ให้มันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่จะไปทิ่มแทงกันอยู่มันก็ไม่จบสักทีอ่ะ ใช่ไหมมันต้องไม่เราก็เขาคนใดคนหนึ่งยอมให้มันจบ ให้มันสบายใจ เขายังขึงเครียดเขาไม่สามารถเราเป็นผู้ใหญ่ สมมุตินะหรือเรารู้ว่าเออเราลดเราได้เราก็ลดอย่างนี้นะ แล้วเพื่ออะไรเพื่อความอยู่เป็นสุขของทุกฝ่าย ความอยู่ผาสุขลดด้วยอะไรก็เนี่ยกายวาจาใจของเรานี่แหละ ที่เข้ามานุ่มนวลต่อกันอย่างนี้นะยอมตนด้วยความนุ่มนวลคือชูธรรม ชูธรรมะเชิดชูธรรมะเอาธรรมะเหนือหัวเราขึ้นไปเลยเหนือชีวิตของเราเนี่ย ตรงมาทางนี้ โอ้พูดแล้วก็แหมเยอะเลยนะ <laughs> กว่าจะสำรวมก็มาถึงนี่ แต่ว่าพวกอ่าก็อยู่ในเขตอยู่นะทุกคนพุทธบริษัทนะก็มาฝึกแล้วก็ฟังธรรมมันจะเข้าละเอียดอย่างเงี้ย ทีนี้การสำรวมลักษณะแห่งการสำรวมอาศัยกายคตาสติมันก็จะเป็นสำรวมที่ถูกต้อง คืออกุศลจะไม่เพิ่มที่มีอยู่แล้วจะละไป ที่เข้ามาใหม่จะไม่เป็นอกุศลจะไม่เพิ่มอีก มันจะเป็นแบบนี้ที่มีอยู่แล้วลอยตัวขึ้นจะถูกละไป อย่างที่เมื่อกี้บอกคือที่แรกก็คือละจากทิฏฐิจากตัวเรานี่แหละอาศัยความเห็นว่า ไม่พึง พึงเป็นผู้ นับถือกันอะไรอะไรเงี้ยที่เป็นคุณธรรมมันมันแกะด้วยตัวกูตัวของกูก่อนโดยคุณธรรม ต่อมามันก็เริ่มมาอย่างจะสะอาดละเอียดขึ้นก็ แกะด้วยกายคตาสติกับความรู้ในมรรคแปดอย่างนี้นะมันจะเป็นขั้นตอนของเขานะ นะไม่มีในพุทธบริษัทนี่ก็ไม่ใช่เรื่องของไอ้ อะไรอะพวก ใครสูงใครต่ำไม่มีเลยนะ มีแต่หน้าที่ของกันและกัน เมื่อภิกษุมีหน้าที่อะไรภิกษุณีมีหน้าที่อะไรอุบาสกมีหน้าที่อะไรอุบาสิกามีหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของกันและกันเฉยๆเด้ นอกนั้นเป็นความนับถือกันเสมอไปหมดเลยนะ เพราะทุกชีวิตรักสุขไม่ยินดีในทุกข์ใช่ไหมลูก ทุกคนอยากพ้นทุกข์เหมือนกันนะ นะ ไม่อยากสะสมความทุกข์ใจนะแล้วก็มาศึกษาแจ่มแจ้งในธรรมทุกคน นะนี่นี่ก็แชร์ความเห็นว่าเนี่ยมันเป็นเพียงบทบาท พระก็มีบทบาทที่จะต้องอยู่อย่างนี้แนวอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มันเข้าที่ที่สุดเพราะละจากเรือนมาแล้ว ถ้าไปปนกันหมดก็ไม่มีหลักเลยสิใช่ป่ะ มันจะมีนักบวชทำไมใช่ไหมต้องมี มีแล้วก็มีระเบียบระเบียบนั้นไม่ใช่เพื่อความสูงต่ำดำขาวอะไรไม่ใช่ เพื่อสำรวมเพื่อรู้ยิ่งเพื่อหลุดพ้นจากกองทุกข์ ที่ละเอียดอ่อนกว่าคฤหัสถ์เสียอีกนี่นะเท่านั้นเองนะคฤหัสถ์ก็ยังอยู่กับความรักความชอบใจหลายสิ่งเนาะ <laughs> ในที่รักที่ชอบใจมากยังไม่อยากละจากเรือนมาขนาดนี้ใช่ไหมลูกไม่พร้อมนะ แล้วก็อยู่กับความรักความชอบใจแล้วก็ให้ทานรักษาศีลบ้าง บำเพ็ญภาวนาบ้าง มันก็เลยมีมีบทบาทหน้าที่ในความเป็นคฤหัสถ์ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้หาเงินอย่างนี้ทำอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็ว่าไปตามเรื่องตามราวแล้วก็มาอุปถัมภ์สมณะทั้งหลายอย่างนี้ หนึ่งในบทบาทของโยมอุปถัมภ์ นะ นั่นแหละเนาะพระก็เต็มที่ลุยกับ สังคมสงฆ์อ่ะความเป็นสงฆ์ความเป็นบรรพชิตที่ภายในภายนอกโอ้สบายนะ อ่าก็จะเกิดภาวะพวกนี้คืออกุศลก็จะไม่เพิ่ม กุศลธรรมก็ เจริญขึ้น ก็คอยสำรวมคอยเฝ้าสังเกตวิธีสำรวมก็ต้องเฝ้าสังเกตกาย เป็นลำดับไปอีกเนาะ สังเกตใจ ลักษณะแต่ละชนิด อ้าวเอวังจะตุ